ในสังคมณขณะนี้ยังวิวายังวิวาทะกันอยู่นะเรื่องรักษาการนายกจะยุบสภาได้ไม่ได้ ดังนั้นไปกันที่นักวิชาการดีกว่า
ดรปริญญา ไปเรียนที่อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะอาจารย์จากประจำคณะนิติธรรมศาสตร์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบ้านคุณดนัยครับ
ค่ะ
อาจารย์ฟันธงตรงประเด็นอำนาจยุบสภาของรักษาการนายกมีหรือไม่ครับ
เออมีขนาดไหน
คือจริงๆต้องบอกงี้ครับว่า มีอำนาจในการทูลเกล้าไหม
เออต้องถาม
นะครับเพราะรัฐธรรมนูญเขียนว่ามาตราหนึ่งร้อยสามนะครับ
ครับ
พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระอำนาจในการยุบสภา
ค่ะ
ครับ
ผู้แทนราษฎรเพื่อมีการเลือกตั้งใหม่
ค่ะ
ครับอืม
อ่านะครับทีนี้เนี่ยการยุบสภาต้องทำเป็นกฤษฎีกา
ค่ะ
นะครับแล้วกฤษฎีกานะครับก็อยู่ในหมวดคณะรัฐมนตรีสรุปคือนายกเนี่ยหัวหน้ารัฐมนตรีก็เป็นผู้มีอำนาจในการทูลเกล้ากฤษฎีกายุบสภาครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นของเรื่องเนี่ยเอาเหตุก่อนนะเหตุ
ครับ
อ่ะ
ในการห้ามยุบสภามีมีแค่เรื่องเดียวครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์
คือ
ครับ
คือถ้าหากว่ามีการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ห้ามยุบสภา
อ๋อแค่กรณีนี้เท่านั้นที่เขียนไว้
ครับ อืม
อ่าคือนายกเนี่ยจะหนีไม่ได้
ชัดเจน อืม
เป็นยุบสภาหนีไม่ได้ต้องถูกอภิปรายก่อนและสองเนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยนะครับถ้าหากยุบสภาเนี่ยยุบได้ครั้งเดียว
ครับ
อ่าแต่จริงเหตุสรุปคือเหตุมีเหตุเดียวนั่นแหละ
ครับ
อืม
คือห้ามยุบสภาถ้าถูกยื่นญัตติไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้มีห้ามเอาไว้
ครับ
นะครับแล้วก็ถามว่านายกไม่อยู่เนี่ยรักษาการนายกยุบสภาได้ทูลเกล้าได้ไหม
อืม
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่ามาตราที่ว่าเรื่องการทูลเกล้าและสนองพระราชโองการคือมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสอง
ครับ
ค่ะ
เขาใช้คำว่ารัฐมนตรีฮะลงนามรับสนองพระราชโองการ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้คำว่านายกรัฐมนตรี
ครับ
ค่ะ
ไว้ง่ายโดยหลักคือนายกมาถูกแล้ว
ครับ
อืม
แต่เมื่อไม่มีนายกนะครับรักษาการนายกก็ทำหน้าที่ทูลเกล้าได้ครับ
อ่ะทำได้
ครับ
ทีนี้
อืม
ทำได้ครับทูลเกล้าได้แต่คำถามคือมันมีเหตุไหม
ทุนเก้าได้ทุนเก้าได้ อืม
และ
มันมีเหตุยุบสภาไหม
ครับ
คือมันต้องมีเหตุครับคุณดนัยเพราะยุบสภามันคือการเลือกตั้งใหม่
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ข้อสำคัญคือว่านี่ผมพูดในแง่ของในเรื่องของควรไม่ควรนะ
ครับ
คือบดีที่ที่โต้แย้งกันอยู่เนี่ยพูดกันสองเรื่องพันๆกัน
ค่ะ
ครับ
คือทำได้ทำไม่ได้กับควรทำไม่ควรทำทีนี้ทางกฎหมายก็พูดตรงๆว่ารองโทษทีรักษาการรัฐมนตรีรักษาการนายกเนี่ยก็ทูลเกล้าได้
ครับอืม อืม ครับ
อืม
แต่ควรไม่ควรนะครับคือประเด็นประเด็นที่สองครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ควรหรือไม่เนี่ยมันต้องมีความชอบธรรมและมีเหตุ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นของผมเนี่ยก็คือว่า ในเมื่อขณะเนี้ย นะครับสภาผู้แทนเขาก็บังเลือกนายกคนใหม่
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องของอำนาจสภาผู้แทนในการที่จะเลือกแทนประชาชนนะครับนายกคนต่อไป
ครับ
ถ้าหากสภาผู้แทนเขาเลือกใครไม่ได้เนี่ย
ครับ
เช่นพรรค ประชาชนไม่โหวตให้ใคร
อืมทั้งสองพรรคเลย
นะครับคือไม่สามารถใครที่จะมีคะแนนเสียงเกินครึ่ง
ค่ะ
ครับ
เกินครึ่งขนาดนี้คือสองร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ครับ
ไม่มีใครได้เนี่ยทั้งเพื่อไทยทั้งภูมิใจไทยอันเนี้ยเหตุ
ภูมิใจไทย
เหตุยุบสภามีละ
อืม
ครับ
เพราะสภาเนี่ยล้มเหลวในการเลือกตั้ง
ครับ
ในการเลือกนายกคนใหม่คือทำไม่ได้ก็ต้องคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจว่าใครจะเป็นนายกโดยการเลือกตั้งใหม่
ครับ ครับ
แต่เหตุขณะนี้มันเหมือนกับสภาผู้แทนเขากำลังเลือกแทนคนใหม่ที่พ้นตำแหน่งไปใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็รักษาการของคนเก่าเนี่ยจะยุบสภามันก็ดูแล้วมัน
ไม่ควร
มันขัดกันแต่สรุปคือทางกฎหมายเนี่ยไม่มีข้อห้ามคือทูล
อืม
ครับ
เกล้าได้
ค่ะ
ครับ
ที่ทูลเกล้าได้ก็มีประเด็นต่อมาอีกข้อหนึ่งนะ
อืม
คือถามว่าพระมหากษัตริย์ในทรงต้องโปรดเกล้าตามที่มีคนการทูลเกล้าไหม
อืม อืม
ในเรื่องนี้
ครับ
ผมก็เรียนว่าเรื่องนี้มันไม่เคยมีเหตุมาก่อนนะคุณดนัย
ค่ะ
ครับ
คือมันไม่เคยมีครับที่รักษาการนายกที่พ้นตำแหน่งเนี่ยนะครับจะมาทูลเกล้าที่สภาเพราะเมื่อรักษาการนายกพ้นตำแหน่งเนี่ยมันมีมันมีมันมีเหตุอะไรบ้างล่ะ
ครับ ครับ
ตายลาออกนะครับหรือถูกลงมติไม่ไว้วางใจ
ครับ
กระบวนการก็นำไปสู่การเลือกนายกคนใหม่ทั้งสิ้นไง
ครับ
ค่ะ
มันไม่เคยมีครับที่พอนายกพ้นตำแหน่งแล้วรักษาการนายกจะมาให้เลือกตั้งใหม่
อืม
ครับ
มันไม่เคยมีเหตุมาก่อนแต่
ครับ
ค่ะ
ทำได้ครับถ้ามีเหตุขึ้นมา
ครับ
อ่าต้องมีเหตุ
เช่น สภาเลือกนายกไม่ได้สรุปคือ
ครับ
ทางกฎหมายเนี่ยทำได้ทูลเกล้าได้
โอเค
อืม
โอเค
นะครับ
ครับ ครับ
ทูลเกล้าทรงโปรดเกล้าได้นี่ถ้าทรงโปรดเกล้าลงมาก็เป็นความรับผิดชอบของคนนั้นน่ะไว้ง่ายคือเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ที่จะต้องรับผิดชอบในทางการเมืองครับทั้งความ
อืม
ครับ
ชอบธรรมและทางการเมือง
อืม
ครับ
นะครับ
ครับ ครับ สรุปนะอาจารย์ สรุปก็คือกฎหมายทำได้ แต่มันไม่ควรทำ
ในสถานการณ์ตอนนี้หมายถึงณตอนนี้ใช่ไหมคะ
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
อืม
คือคือคือตอนเนี้ยเราเรารู้ได้เลยว่าเราต้องเข้าใจพรรคเพื่อไทยเขานะ
ห้า
อืม
การที่เขาพูดนี้ออกมาเนี่ยแปลว่าอะไรครับถ้าถ้าต้องเป็นฝ่ายค้าน
ห้า
ถ้าต้องเป็นฝ่ายค้านนะแล้วพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล
ครับ
นึกออกไหม
ค่ะ
ครับ
โดยที่โดยที่พรรคเพื่อไทยก็จะเป็นรัฐบาลช่วงเลือกตั้งคือรักษาการ
ครับ
ไว้ง่ายคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้เรื่องการยุบสภาเนี่ยมันเป็นกลไกที่มีไว้สำหรับให้นายกในถ่วงดุลต่อรองกับสภา
ครับ
เช่นเอ่อถ้าผมจะถ้าสภาผู้แทนไม่ผ่านกฎหมายฉบับนี้ให้
ครับ
สภาผู้แทนไม่อนุมัติพรบงบประมาณรายจ่ายจะมีให้ก็ต้องเลือกตั้งใหม่นะครับให้ประชาชนตัดสิน
ครับ ครับ
อืม
เนี่ย
ห้า
อันนี้คือเหตุยุบสภา
ค่ะ
ครับ
แต่เนี่ยนะครับเมื่อสสเขาไม่อยากเลือกตั้งใหม่นะครับเขาก็ต้องฟังก็ต้องยอม
ครับ
นายกใช่ไหมครับมันเป็นกลไกให้นายกกับสภาเนี่ยเขาถ่วงดุลกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ครับ
นะครับแต่ตอนเนี้ยมันไม่เรื่องการถ่วงดุลกับสภาเพราะอะไรครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคประชาชนเองเนี่ยเขาก็อยากเลือกตั้งใหม่
ครับ
พรรคภูมิใจไทยอาจจะเฉยๆ
อืม
เพราะเผลอเนี่ยพรรคที่ไม่อยากเลือกตั้งอาจจะเป็นพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไปเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาต้องการที่จะเป็นรัฐบาลเพื่อทำคะแนนต่อใช่ไหมครับเพื่อหวัง
ครับ ครับ
ใช่ค่ะทำผล
ว่า
ครับ
งาน
จะได้ตีตื้นสร้างผลงาน
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมันก็เลยในแง่ที่ว่า เอ่อมันเป็นการเหมือนกับว่าเหตุในการยุบสภาเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยเอง
โอเค
นะครับมันก็เป็นประเด็นเรื่องควรไม่ควรไงแต่ผมบอกไปแล้วว่าอย่าง
โอเค
แต่ทำได้อืม
ที่บอกคุณดนัยนะครับว่ามันเป็นเรื่อง
โอเค
การเมืองและควรไม่ควรเนี่ยเรื่องความชอบธรรมละ
ครับ ครับครับ ครับครับ
แต่กฎหมายทำได้อืม
ครับอาจารย์สุดท้ายเลยคำถามสุดท้ายเลยในทางกฎหมายทำได้แต่มันไม่ควรทำ
อืม
คือทำได้คืออย่างนี้นะครับคือทูลเกล้าได้
โอเค
ส่วนการโปรดเกล้าเนี่ยนะครับถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ที่ ก้าวล่วงไม่ได้
โอเคทีนี้ทีนี้
อืม
พูดตรงๆ
เอาเรื่องทีนี้เอาเรื่องที่ไม่ควรทำเนี่ยไปทูลเกล้าเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาไหมเอาเรื่องที่ไม่ควรทำไปทูลเกล้าจะมีปัญหาตามมาไหม
ที่ไม่ควร อืม
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับเท่าที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องการยุบสภาเนี่ยเท่าที่ผมได้ยินมานะครับไม่เคยได้ยิน
อืม
ว่ามีการส่งมีการทูลเกล้าแล้วไม่ทรงโปรดเกล้า
อืม
ไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยิน
ไม่เคย
แต่ส่วนเป็นแต่ว่าที่ผ่านมาคือนายกทูลเกล้าไง
อืม
คือไม่ใช่เหตุพ้นตำแหน่ง
ค่ะ
อืม
ประเด็นไม่เรื่องตำแหน่งนะครับประเด็นคือมันเป็นจังหวะเวลาที่มีการเลือกนายกคนใหม่
อืม ครับ
คืออย่างนี้ด้วยคือผมก็เรียนตรงๆว่า
อืม อืม
เรื่องแบบเนี้ยนะครับไม่มีนายกคนไหนแล้วครับที่เขาประกาศก่อน
อืม อืมอืม
ว่าเขาจะทูลเกล้ายุบสภา
อืม ค่ะก็ต้องรอให้
โอเค
step by step ผ่านไปก่อนค่ะ
นึกไหมเขาจะแบบพอเรามาเรามารู้ปั๊บเนี่ยก็โปรดเกล้าทูลเกล้ามันมีการโปรดเกล้ามาเลยอันนี้ก็ต้องดูครับว่าผมเข้าใจว่านะครับสรุปเลยในทางการเมืองเนี่ยนะครับพรรค
ครับ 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 ครับ
เอ่อเพื่อไทยเนี่ย เขา เอ่อแสดงให้เห็นแสดงออกให้เห็น หรือแบบไพ่ให้เห็นในพูดอย่างการเมืองวิเคราะห์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าถ้าเขาจะต้องเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
เป็นฝ่ายค้านอืม
อืม
เขาเลือกตั้งใหม่ดีกว่า
เออยุบสภาดีกว่าก็จะเลือกแนวทางยุบสภาดีกว่าอย่างนี้ชัดๆอืม
อ่าอ่าอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาแสดงออกมา
ค่ะ
เขาไม่ได้แก้ปัญหาการเมือง
ครับผม
<laughs> ขอแก้ตัว
ของในภาพรวมเขาแก้ปัญหาเฉพาะตัวเขาว่างั้นเถอะ
ครับ
เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลค่ะจากคณะนิติธรรมศาสตร์อ่ะ
ต้องรีบสรุปเพราะว่าอาจารย์ต้องขึ้นเวทีแค่นี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆอาจารย์
ใช่แล้วเดี๋ยวไม่มีเวลาเตรียมตัว แต่สั้นๆกระชับแต่ว่าเห็นภาพนะเขาชัดเจน
สั้นๆในทางกฎหมายไม่ได้ห้ามในทางกฎหมายจะทำก็ทำแต่
ควรไม่ควร
มันควรทำไหม
เออในสถานการณ์ตอนเนี้ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภากำลังกำลัง
จะหานายกคนใหม่
กำลังจะโหวตเลือกนายกคนใหม่อยู่ๆคุณ
ชิงตัดหน้ายุบสภา
คุณแพ้เกมเขาอะ คุณสู้เขาไม่ได้
คุณรอก่อนไหมล่ะ
คุณก็จะล้มโต๊ะเลยคุณจะยุบสภาเลย
<laughs> คุณรอก่อน
เบรกเกมโหวตหานายกคนใหม่ไปเลย
คุณรอก่อนสิถ้าประชาชนเขาไม่เลือกใครอ่ะตรงนั้นอ่ะอาจจะได้
ใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างเงี้ยภาพที่ออกมามันก็โอ้โห
รอนิดนึง แต่มันไปแล้วพอข่าวนี้ออกมามันก็ถล่มไปที่เพื่อไทยแล้วอ่ะ
สุดๆไหม อืมแต่แต่เมื่อสักครู่ที่ผมถามย้ำอาจารย์มันมีความหมายนะ
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังโน้ตประเด็นนี้ไว้
อ่ะขีดเส้นใต้
โน้ตประเด็นนี้ไว้ อาจารย์ปริญญาบอกว่าในทางกฎหมายจะทำก็ทำมันก็ทำได้
ไม่มีข้อห้าม
แต่ควรทำหรือไม่
อืม
มันก็มีคำถามต่อเนื่องสมมติว่ามันไม่ควรทำ
แล้วไปทำ
แล้วไปทำก็คือเอาเรื่องไม่ควรทำไปทูลเกล้า
อืม
ฟังให้ดีนะเอาเรื่องไม่ควรทำไปทูลเกล้าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีปัญหาตามมาหรือไม่
คนทุนเกล้าต้องรับผิดชอบนะ
ประเด็นนี้โน้ตไปนะ
อืม
ระวังเถอะ
ค่ะ